นักเรียนต่อไปนะคะ มีนักเรียนเข้ามาใหม่นะคะที่จะให้นักเรียนมาแนะนำชื่อนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญข้างหน้าห้องเลยนะคะ เอามาชื่ออะไรแนะนำชื่ออะไรแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มจิ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจสซี่นะคะ ฝากเนื้อฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะไม่ได้นัดหมาย
เฮ้ยแม่งแม่งรุ่นพี่รุ่นพี่คนนั้นนะโคตรหล่อเลยค่ะ
จริงเหี้ย
เออจริงแม่ง
อะไรเนี่ย จุด
เมื่อกี้พวกมึงทำอะไรมึง เป็นไงมึงเป็นไง
มึงไม่ต้องโอย
เป็นเหี้ยอะไร
นี่พวกเธอ พวกเธอ
อะไร
ฉันขออยู่แก๊งพวกเธอได้ไหมฉันไม่ไหวแล้วอะ
แกมีแผนอะไรหรือเปล่า
ไม่ฉันฉันไม่อยากอยู่กับไอ้คนนั้นอะอ่อนแอฉันไม่อยากอยู่อะฉันอยากอยู่กับพวกเธอเพราะพวกเธอสวย
ได้ เรารักเพราะเราสวยจริง
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
อืม
เราเข้าเรียนกันเถอะเฮ้ยไอ้พวกนั้นจะเข้าเรียนกันไหมเนี่ยพวกเธอ
ไม่รู้สิแต่ก็ช่างเขาเถอะ
อ่านักเรียนตั้งใจเรียนนะคะคาบนี้ครูมีใบงานให้นะคะ
พวกมึงโดดเลยไหมวะ
เออกูว่าครั้งนี้กูโดดว่ะแม่
โดดเลยเนาะ
เออโดดแหละโดด
รำคาญว่ะ
รำคาญจริงเออพวกมึงสวยละ สวยปะ
ดูคลิปอื่นบ้างสิ เออ คลิปอื่นบ้างดิ
อุ้ยใครอะ
ใครอะ
แม่มึงเหรอ
ไม่กูเอง โหล มีอะไร รำคาญว่ะแค่นี้พอละไอ้เหี้ย หรือว่ากูพูดแรงใส่แม่กูเกินไปวะ กูผิดจริงๆเหรอวะ
หยุดนะ พวกเธอทำอะไรกัน รู้ไหมมันผิดอ่ะ เพื่อนเธอไปไหนหมดแล้ว ไปเลย ไปพบครูที่ห้องปกครอง
พวกเธอเราขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ นั่งเลย
ขอบใจนะ พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ
พวกเรากำลังทำงานสังคมอยู่อ่ะ
เรายังไม่ได้ทำเลยช่วยเราหน่อยได้ไหม
ได้สิ งั้นเราก็มานั่งทำด้วยกันเลยก็ได้
ขอบใจนะ วันนี้พวกเธอเราไปช่วยพวกเขา กันดีไหม ไปไป ไม่ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรพวกเราทำเองได้ ให้เราช่วยเถอะนะ เดี๋ยวพวกเราไม่ผ่านอีก
ใช่นะคะช่วยเธอได้
ให้เราช่วยเถอะขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราสอนเธอก็เขียนตามเรา อ่านเป็นใช่ไหม
ก็เป็นนิดหน่อย
โอเค
อ่านักเรียนวันนี้เราจะสอบกันนะคะ ทุกคนเก็บมือถือนะคะ โอเค ส่งไปให้เพื่อนข้างหลังนะคะ ลิสต์ก่อน ลิสต์เลย โอเคนักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ มีเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ คนแรกนะคะ ชุติการได้ ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ เก่งมาก คนที่สอง คุณธิดานะคะ ยี่สิบเก้า คะแนน ยี่สิบเก้า คนที่สามนะคะธิดารัตน์ ยี่สิบสี่ คะแนนเอาไป ดารารัตน์ สิบหก คะแนน มึง กูผ่านครั้งแรกในชีวิตเลย
ตัวหนังสือกูสวยมากเลย กูกูขอบกูขอบคุณพวกมึงนะที่พวกมึงสอนกูอะ ไม่งั้นกูไม่ผ่านเลยนะเนี่ย
ได้ตั้งสิบเจ็ดคะแนน
กูได้สิบหก โอ้ คลิปนี้สอนอะไรบ้างคะ
คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาคน